สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะวันนี้วันที่ 26 นะคะ คนป่วยอยากกินน้ำแจ่ว ดูดิสิเนี่ยดอง กะหล่ำใส่ ใบกระเทียมไว้นะคะจะทำน้ำพริกไข่เนาะน้ำปลาร้ามะนาว ไข่ต้ม นึกอยากกินเผ็ดๆแต่ปากยังไม่มีรสชาติเลยนี่ใช้พริก2ช้อนเลยนะคะ สามีก็ไออยู่ข้างๆ จะกินอะไรให้มันซวงมันซวง เห็นปู่ต้มไข่ เข้ามาเจอไข่อยู่ในครัว กะหล่ำดองก็ เริ่มเป็นแล้วเนาะมาลองชิมกันสิวันนี้ตักข้าวดูสินี่ ไม่กินหลายวัน <laughs> กินพอประดังนะคะไม่หิวเขาเรียกว่าอะไรไม่มีรสชาติ เอาปลาออกแล้วนะ วันนี้ลงมาข้างล่างแล้วนะคะแต่ก็ ยายจ๋าดีขึ้นเนาะไม่ค่อยไอแล้วล่ะ ลองดูสิ เปรี้ยวแล้วนะคะเนี่ย พอถ้าดองใส่ข้าว เนาะเขาก็จะ เปรี้ยวเร็วแต่ว่า ไม่รู้ปากจืดปากจาง กินมันเข้าไป พริกใส่เยอะๆไม่เผ็ด ได้แต่รสชาติออกเปรี้ยวหน่อยๆ เอาเลย เมื่อคืนนี้ไอน้อยแล้วนะคะอาหารคนป่วย <laughs> เมื่อวานนี้กินข้าวต้มต้มให้สามีด้วย ใส่ถุงมือ สามีป่วย เราก็ต้องทำอาหารให้หลานนะคะกับลูกแต่ว่าใส่หน้ากากใส่ถุงมือนะคะอยู่ข้างล่าง เมื่อเย็นวาน ลูกสาวทำงาน รสชาติปากจืด บ่แซ่บบ่นัวพี่น้องจ๋า กินมันไป แม่บอกว่า หิวไม่หิวก็ต้องกินจะได้หายไวๆนะคะ เนี่ย ดองแบบนี้ก็จะกรอบนะคะจนไม่เหนียวเนาะ อยู่เมืองไทยไม่เคยทำอยู่ที่นี่ทุกอย่างต้องทำเองนะคะ แต่ว่า คิดว่าข้าวไม่น่าจะหมด เขาเรียกว่าตาโต ตอกไข่ซะ3ลูกเลยพี่น้องจ๋า กินไปพอมีแฮง บอกว่ากินข้าวได้ไม่ตายง่าย <laughs> เป็นเพราะปากยายจ๋าจืดหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ดองก็ ไม่มีรสชาตินะ รู้แต่ว่าผักกรอบนะครับ คงได้แค่นี้ พอ โอเคค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่คอยติดตามครัวต่างแดนเนาะช่วงนี้ไม่มีเมนูลงให้ดูเลยสวัสดีค่ะ ว่าจะกินเยอะๆหน่อยมันกินไม่ลงแล้วอะพอแล้ว พอแล้วนะคะ